เรียนดี มีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม
รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ปีงบประมาณ 2567 ผู้รับการประเมิน นายประวิทย์ เหมทุลิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงแสนตอ ผดุงราษฎร์วิทยาคาร ศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ 12 อำเภอส่องดาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สกลนคร เขต 2 ผลการพัฒนาตามข้อตกลงของผู้รับการประเมิน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน ได้พัฒนางานตามข้อตกลงตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศ.กำหนดอย่างเต็มเวลา ได้ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ PLC ของโรงเรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอน เป็นพี่เลี้ยงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และจัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และมีการพัฒนาตนเอง อีกทั้งได้นำความรู้ที่ได้จากการพัฒนามาบริหารจัดการสถานศึกษา ทำให้คุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษาดียิ่งขึ้น ได้ดำเนินการงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา จนสำเร็จทุกงานที่ได้รับมอบหมาย ในการปฏิบัติตน ในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ยึดมั่นสถาบันหลักของชาติ มีความซื่อสัตย์ สุจริต กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง มีจิตสาธารณะ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด ซึ่งไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และไม่เคยถูกฟ้องร้องเรียนใดๆทั้งสิ้น ส่วนที่ 2 ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยประเด็นท้าทายคือ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพของสถานศึกษา โดยใช้การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และส่งเสริมศักยภาพครูผู้สอน โดยใช้กระบวนการ PLC เพื่อการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนบ้านดงแสนตอ ผดุงราษฎร์วิทยาคาร จากการศึกษาบริบท ความจำเป็น ปัญหา และความต้องการของนักเรียน ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พบว่า นักเรียนขาดความพร้อม ด้านทักษะการเรียนรู้ ทักษะด้านพื้นฐานอาชีพ ขาดความพร้อม ด้านคุณธรรมจริยธรรม การดูแลรักษาสุขอนามัยที่ดีของตนเอง การสร้างภูมิคุ้มกัน สารเสพติด และอบายมุข การพัฒนาตนเองและจิตอาสา และขาดแคลนทุนทรัพย์เพื่อการศึกษา โรงเรียนบ้านดงแสนตอ ผดุงราษฎร์วิทยาคาร ได้ตระหนักถึงปัญหาต่างๆดังกล่าว จึงดำเนินการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจะส่งผลให้การบริหารและการจัดการศึกษาสอดคล้องกับปัญหา สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและชุมชน นักเรียนมีทักษะด้านการเรียนรู้ ทักษะด้านพื้นฐานอาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถดูแลรักษาสุขอนามัยที่ดีของตนเอง สร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติดและอบายมุข มีพัฒนาการด้านสังคม อารมณ์ จิตใจ เหมาะสมกับวัย ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข ปลอดภัย ด้วยความร่วมมือร่วมใจ จากผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และชุมชน จากการพัฒนางานตามข้อตกลง ส่งผลให้ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน 80%ปฏิบัติตนตามคุณธรรม และมีทักษะในการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารมีนวัตกรรมการบริหาร นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินงานและการดำรงชีวิต และยังส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลดังนี้